สนับสนุนโดยเฮเฟเล่
พบกับผมและช่วง Home Idea by h e f e l e เคล็ดลับดีๆ มีไว้ให้คุณครับ มีคุณผู้ชมทางบ้านถามเข้ามาครับว่าจะเลือกบานพับอย่างไรให้เหมาะกับขนาดของประตู วันนี้ผมมีคำตอบมาฝากกันครับ
บานพับคืออุปกรณ์ที่ยึดติดกับประตูและวงกบครับทำหน้าที่เป็นจุดหมุนเพื่อให้บานประตูนั้นสามารถเปิดปิดได้เราควรเลือกบานพับให้เหมาะสมกับการใช้งานโดยพิจารณาจากขนาดความกว้างความสูงและน้ำหนักของบานประตูนั่นเองครับ
บานพับที่ดีนะครับจะต้องแข็งแรงและก็ทนทานที่สำคัญครับจะต้องรับน้ำหนักบานประตูได้มากถึง100กิโลกรัมและถ้าให้ดีไปกว่านั้นครับจะต้องผ่านการทดสอบการเปิดปิดการใช้งานได้มากกว่า 200,000 ครั้งและให้ดีไปกว่านั้นอีกครับจะต้องผ่านการทดสอบว่าทนไฟและก็ทนควันไฟสุดยอดไปเลยครับ ด้วยการออกแบบบานพับทุกชนิดให้ได้มาตรฐานเน้นการใช้งานที่เหมาะสมและความปลอดภัยเป็นหลักโดยการเลือกใช้วัสดุที่ดีมีคุณภาพสูงสุดจึงสามารถป้องกันการเกิดสนิมและทนต่อการกัดกร่อนได้เป็นอย่างดีเจ๋งไปเลยครับ ทริคดีๆแบบนี้มีไว้ให้คุณผู้ชมเสมอครับสำหรับวันนี้ Home Idea ลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดยเฮเฟเล่